ทักทายสายฟุตบอลและเพื่อนๆนักลงทุนทุกๆคนนะครับคุยก่อนเกมกับดูบอลนอนกินประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายนยกคู่ใหญ่จากในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เจ้าถิ่นนะครับพบการมาเยือนของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเตะกันในเวลา สองทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับเกมวันนี้นะครับทุกๆอย่างเหมือนจะเป็นใจให้กับทางเจ้าถิ่นไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเนื่องจากอาร์เซนอลนี้เจอปัญหาที่หนักหน่วงมากๆเลยนะครับนั่นก็คืออาการบาดเจ็บของทางมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมนะครับที่เจ็บมาจากศึกยูฟ่าเนชั่นลีกฟุตบอลทีมชาตินะครับจึงทำให้วันนี้หมดสิทธิ์ลงสนามนะครับแล้วก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับเดแคนไรส์ครับที่ติดโทษจากใบแดงนัดก่อนนี่ก็ไม่สามารถลงสนามช่วยทีมในเกมใหญ่นี้ได้นะครับแน่นอนนะครับมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยในเรื่องของทักษะการเลี้ยงบอลไปกับตัวนะครับบอลติดเท้า first touch ดีแล้วก็มิติในการสร้างเกมรุกเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นชั้นนำเลยนะครับทำให้พวกกองหน้าอาร์เซนอลเนี่ยมันทำได้แค่ยืนรอตำแหน่งหาตำแหน่งแล้วก็เล่นง่ายนะครับอย่างพวกบูคาโยซาก้านี่เล่นเด่นเลยทีเดียวนะครับมาร์ตินโอเดการ์ดกองหน้านี่ก็สลับสับเปลี่ยนกันบ้างนะครับตอนนี้ก็ยังคงเป็นตัวหลักอย่างทอตซานะครับซึ่งผลงานดีก็แน่นอนนะครับส่วนใหญ่ปัจจัยก็จะมาจากทางกองกลางอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับที่สาที่คอยทำเกมกับกองหน้าให้เล่นง่ายขึ้นวันนี้นะครับรูปเกมมิติตรงนี้หายไปแน่นอนนะครับบวกกับเดแคนไลซ์ด้วยก็คงจะใช้แค่จอจินโยนะครับที่จะคุมมิติในแดนกลางแน่นอนผมว่าถ้าดูจากทักษะการเล่นบอลของถ้าเทียบกับมาโอเดการ์ดแล้วนะผมว่ามิติอาจจะหายไปเยอะพอสมควรนะครับการที่จะ บิวเกมรุกใส่ก็อาจจะไม่ได้รวดเร็วหนักแน่นเท่าที่เห็น สองสาม นัดที่ผ่านมานะครับเพราะอาจจะเป็นรูปเกมที่แบบ บุคโยซาก้ามาตินเลเนี่ยต้องคอยจะมาล้วงบอลในแดนกลางเพื่อทำเกมขึ้นหน้านะครับอาจจะทำให้การที่จะไปมีความอันตรายในกรอบเขตโทษอาจจะเป็นเรื่องที่ฝืดๆกันพอสมควรนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับตัวสำคัญมันหายไปนะครับจึงทำให้เป็นแต้มต่อมากๆให้กับทางสเปอร์นะครับและก็บวกกับสเปอร์เนี่ยมาแบบ full team นะครับก็คือได้ทางแมดดิสันนะครับปั๊บซากลับมาคุมในแดนกลางนะครับแล้วก็เบนตันกูยืนค้ำเป็นแผงโฮมมิดฟิลด์ไปนะครับและหน้าสามประสานขยับซอนฮึงมินไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาเดอะคนเดิมคูรูเชฟสกี้ตัวจบสกอร์ ต้องไปลุ้นนะครับว่าเป็นริชาร์ลิสันหรือว่าโดมินิกโซลันกี้นะครับซึ่งถ้าเป็นโซลันกี้จริงก็คือมิติในแดนกลางตรงนั้นในแนวในส่วนของแนวรุกอาจจะน่ากลัวขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นรูปร่างสูงใหญ่เก็บบอลได้ดีนะครับแต่การยิงเนี่ยอาจจะต้องปรับปรุงหน่อยแต่ก็ในเรื่องของมีส่วนร่วมในการทำเกมแนวรุกเนี่ยน่ากลัวนะครับสำหรับกองหน้าคนนี้เนาะวันนี้ไก่มาแบบ full team ส่วนปืนนะครับไร้กองกลางทำเกมจะเป็นรูปเกมแบบไหนจอจินโยจะสร้างสามเกมได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องไปลุ้นกันใน เก้าสิบ นาทีของเกมวันนี้นะครับถ้าชั่งน้ำหนักแล้วนะครับถ้าเป็นอาร์เซนอลใน สองสาม นัดที่ผ่านมาที่มีนักเตะครบพร้อมเนี่ยยังไงผมก็คงต้องบอกว่าขอเล็งไปที่อาร์เซนอลนะครับแต่ตอนนี้ สภาพเกมน่าจะ drop ลงนะครับชั่งน้ำหนักทุกๆอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเป็นเจ้าถิ่นของสเปอร์นะครับไก่เดทองที่มีขุมกำลังที่ full team กว่าแล้วก็ผลงานอาจจะลุ่มๆดอนๆแต่ก็ ใช้โอกาสนี้นะครับที่อาร์เซนอลขาดขุมกำลังหลักอาจจะเป็นแต้มต่อให้กับทางสเปอร์ไปนะครับถ้านิยามสเปอร์ก็คงจะบอกว่าหลังยังรั่วอยู่นะครับมักจะเสียประตูเนาะแล้วก็เวลาหลังรั่วนะการดันเกมขึ้นหน้าเนี่ยมันยากนะครับกลางก็จะทำเกมลำบากขึ้นแล้วก็ยิ่งดันเกมขึ้นหน้าบิ้วเกมขึ้นหน้าไม่ได้กองหน้าก็ไม่รู้จะทำไงก็คงจะต้องมาช่วยเกมรับหรือว่ามาล้วงบอลเองนะครับซอนนึงเมียนน่ะถ้ากลางทำเกมให้เขาได้แบบให้เขาอยู่มีจังหวะมีพื้นที่บ้างอ่ะผมว่าซอนเมียนน่าจะเป็นดาวซันโวประจำทีมได้เลยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เกมมันก็มันดันขึ้นหน้าไม่ได้ซอนเมียนต้องมาล้วงบอลเองนะครับแต่ก็ถือว่าสเปอร์ก็ยังโชคดีที่ยังมีทีเด็ดที่คอยจบสกอร์อยู่นะครับเราจึงเห็นว่าสเปอร์มักจะยิงได้แต่ที่เห็นก็บ่อยก็คือมักจะเสียประตูด้วยนะครับหลังรั่วแต่ว่าหน้ายังมีทีเด็ดอยู่ก็ถือเป็นจุดดีของสเปอร์ไปนะครับอ่ะก็ถือว่าวันนี้อาร์เซนอลลดระดับลงมาแล้วให้พอเทียบเทียบเท่ากับขุมกำลังกับไก่นะครับจึงทำให้ทีมเยือนในวันนี้มีความเหนือกว่าไม่มากนักนะครับน่าจะเปิดเกมสู้กันมันช่วงชิงจังหวะตรงกลางนะครับแล้วก็ต่อสู้กันด้วยเกมซ้ายขวาที่มีประสิทธิภาพใครเจ๋งกว่าก็น่าจะเก็บชัยไปนะครับชั่งน้ำหนักแล้วผมยังชอบไปที่เจ้าถิ่นไก่เดทองอยู่นะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเลือกเป็นแนวทางยังไงก็ขอไปสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะครับและในฐานะเด็กหงผมขอคุยหลังเกมคู่นี้กันด้วยนะฮะโอเคนะครับเมื่อวานแน่นอนกดที่ลิเวอร์พูลไปนะครับก็น่าผิดหวังมากแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนเอซีมิลานกับเวเนเซียคู่นี้ยังพอถูๆไถๆได้นะครับชนะเวเนเซียไป สี่ศูนย์ ครึ่งแรกยิงสี่ครึ่งหลังไม่ทำอะไรเลยนะครับแต่ก็เกินเพดานราคาคุ้มค่าแล้วนะ ก็กินเต็มนะครับสำหรับบินเต็งนี้ส่วนสเต็ปนะครับหูขาดไปบินละหนึ่งตัวนะ ทางบินแรกนะครับสูงที่ไบรตันนะผมก็คิดว่าไบรตันเล่นเป็นเจ้าถิ่นเจอกับน้องใหม่นะครับสงสัยจะไม่คุ้นทางบอลนะ ทำอะไรกับอิปวิชชาวไม่ได้เสมอกันไปสูงศูนย์นะครับสูงสามเสียเต็มนะครับหมักเซยกินเต็มนะครับใครเอาไปแยกเต็งนะครับส่วนวัตฟอร์ดราคามาเสมอในถิ่นนะครับก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง เจ้ากันไปนะครับบินนี้เสียหนึ่งกินหนึ่งเจ้าหนึ่งนะครับและก็บินที่สองนะครับสูงโคโลนกับมักเตบุกไปสามลูกควบยิงกันไปแค่หนึ่งสองนะครับก็เสียครึ่งนะครับและอีกคู่หนึ่ง พี เอส วี น่าผิดหวังมากนะสถิติในถิ่นนะครับมักจะเป็นการถล่มผมก็ไม่เล่นราคาต่อเพราะว่ามันแพงนะครับก็เลยหนีไปสูงแต่ก็ยิงกันไปแค่สองประตูต่อศูนย์นะครับไม่เกินเพดานเสียเต็มนะครับและคู่สุดท้ายคู่ พี เอส ทีมทำเงินในลีกฟินแลนด์นะครับชนะทาง วี พี เอส ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับกินไปแค่หนึ่งตัวสำหรับบินนี้เมื่อวานสเต็ปไม่ทำงานนะครับเต็งทำงานไปหนึ่งแล้วก็พลาดท่ากับลิเวอร์พูลไปหนึ่งนะครับ แวะคุยหลังเกมนิดนึงเนาะลิเวอร์พูลนะครับเมื่อวาน สงสัยจะตื่นนิดนึงนะครับเพราะว่า คิดว่าตัวเองน่าจะเล่นแบบครองบอลใส่ทีมอื่นแบบสบายๆเหมือนสามนัดที่ผ่านมาแต่ว่า Nottingham Forest เปิดหน้าบุกใส่นะครับแล้วแต่จังหวะที่บุกใส่ลิเวอร์พูลอันตรายซะด้วยนะครับเปิดเกมเร็วใส่ลิเวอร์พูลเหมือนกันแต่ก็โดยรวมแล้วลิเวอร์พูลครองบอลได้เยอะกว่านะครับในช่วงครึ่งแรกเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ไม่มีโอกาสทำประตูได้สักนิดเลยนะครับในโกก็เหนียวซะด้วยสำหรับ Forest เมื่อวานนะครับ สำหรับคนที่เล่นเด่นก็คงจะเป็นไอหน้าแบ็คขวาของ Forest นะครับซึ่งต่อคอยปะทะกับลุยดีอาร์สแล้วก็แอนดรูว์โรเบอร์สันนะครับส่วนฝั่งขวานะครับซาร่ากับทางโซบอสไลจริงๆนะทางโซบอสไลกับซาร่าเนี่ยจ่ายบอลพลาดกันบ่อยนะครับ โซบอสไลขาดขาดเกินเกินซาร่าก็พาสบอลมาครอสบอลมาไม่แม่นเท่าที่ควรนะครับที่ซาร่ามันเล่นเด่นเพราะว่าแต่ละนัดเนี่ยทางดีอาร์สจะเป็นตัวคอยแบ่งเบานะครับจะดึงนักเตะไปกองอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะครับและฝั่งขวามันจะโล่งแล้วทางซาร่าเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ในการทำเกมแต่เมื่อวานเนี่ยไอหน้าเนี่ยมันปิดอยู่เลยนะครับซึ่งการเปลี่ยนตัวเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เสี่ยงพอสมควรนะครับเพราะรูปเกมมันแบบ ยังคุ้มที่จะรอใช้ชุดเดิมอยู่นะครับแต่ว่าทางอาร์เน่สล็อตเนี่ย ตัดสินใจเปลี่ยนไพ่ผิดหมากนิดนึงเอ่อเปลี่ยนหมากผิดตัวนิดนึงนะครับไปหงายหน้าไพ่ผิดฝั่งก็คือไปซื้อเกมรุกฝั่งซ้ายนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะไอหน้ามันจะแข็งนะก็เลยใช้แรงสุดไปปะทะนะครับซึ่งก็ไม่ได้ผลนะกักโปกับนูนเยสนะครับแล้วก็ปล่อยดิโอโกโจต้าแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ทางลุยดิอาสออกเกมฝั่งซ้ายก็ไม่ได้ถ่ายเทไปก็ไม่ได้ช่วยถ่ายเทให้กับทางซาร่าเท่าไหร่นะครับสุดท้ายลิเวอร์พูลก็ ไปหนักทางฝั่งขวาและซาร่าก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรตั้งแต่ในช่วงรูปเกมก่อนที่จะเปลี่ยนตัวเข้ามาอีกนะครับซาร่าตันกว่าเดิมนะครับและ Nottingham Forest เปลี่ยนมาถูกตัวซะด้วยนะครับฮัดสันโอดอยกับทางแอนโทนีอีลันกาเป็นตัวความเร็วแรงสดนะครับซึ่งมาก็ได้ผลนะครับทางฮัดสันโอดอยเลี้ยงตัดเข้าในปั่นโค้งโค้งเข้าไปเป็นศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับและหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ลนเลยนะครับรีบจะเอาประตูคืนเนื่องจาก ตอนแรกนะลิเวอร์พูลไม่อยากจะเสียคลีนชีทนะครับเพราะว่าอยากจะเก็บสถิติตั้งแต่เปิดฤดูกาลเป็นนัดที่สี่แต่สุดท้ายเละกว่าเดิมนะครับโดนประตูแรกเข้าไปลนจะเอาประตูคืนตีเสมอและทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ในสิบนาทีสุดท้ายซื้อเกมรับเลยนะครับเปลี่ยนแผงรับมาเต็มสูบแล้วก็เตะทิ้งอย่างเดียวนะครับแต่สุดท้ายก็ลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถทำเกมได้ยิ่งเล่นยิ่งตันนะครับมีเวลาอีกสิบนาทีก็คงจะไม่พอนะมาเปลี่ยนเกมมาเปลี่ยนแผนเกมด้วยนะครับดันอาร์โนไปอยู่ตรงกลางนะครับมันไม่ทันแล้วอ่ะมันเวลามันเพียงมันน้อยนิดแต่ถ้าอาร์เน่สล็อตจะเปลี่ยนคงจะเปลี่ยนต้องสักนาทีที่หกสิบเออถ้าจะเปลี่ยนแผนแล้วก็น่าจะทันอยู่แต่ก็มาเปลี่ยนสิบนาทีสุดท้ายมันก็ทำเกมกันไม่ทันนะครับและก็ยิ่งเล่นยิ่งเละนะครับลิเวอร์พูลอ่ะดีแล้วนะครับที่ ทางฟอเรสต์ชนะไปถือเป็นสาม สามคะแนนที่คุ้มค่านะครับลิเวอร์พูล ถือว่าพลาดกันเองเนาะก็หวังว่าจะเป็น power ในนัดต่อไปที่จะต้องเก็บชัยนะครับก็ทำได้แค่เสียแต้มนะสำหรับเมื่อวานศูนย์แต้มนะครับสี่นัดมีแค่เก้าคะแนนนะครับส่วนคู่อื่นซิตี้ชนะไป สองหนึ่ง นะครับใครตามก็หงายกันทั้งประเทศนะเหมือนลิเวอร์พูลเลยนะครับเชลซีชนะไป ศูนย์หนึ่ง นะเชลซีผมดูอยู่นะครับวันนี้ลงคลิปสายก็เพราะแบบนี้แหละ ผมดูแล้วก็ตื่นสายเชลซีเนี่ยไม่ได้มีการบิ้วเกมใส่บอลหมัดเลยนะครับบอลหมัดบุกซะเป็นส่วนใหญ่แต่บอลบอลหมัดทำไม่ได้เองได้จุดโทษก็ยิงไม่เข้าด้วยนะครับ จึงทำให้เอสคริสโตเฟอร์เอนุนกูเปลี่ยนสำรองลงมาก็ใช้ความสามารถพิเศษของเขาไปนะครับยิงให้เชลซีชนะ ศูนย์หนึ่ง เก็บสามแต้มได้นะครับส่วนคู่แมนยูก็คล้ายกันเลยนะแต่แมนยูยิงได้เยอะกว่าเนี่ยชนะไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับก็เป็นคู่ที่เราวิเคราะห์ในเมื่อวานด้วยนะครับสามารถไปรับฟังย้อนหลังกันได้นะถ้าใครอยากจะรับฟังในเรื่องของการนำเสนอของดูบอลนอนกินนะครับขอบ่นกันแค่นี้นะครับสำหรับคุยหลังเกมคู่ลิเวอร์พูลนะครับเรามาเข้าสู่คอนเทนต์ของเรากันต่อเลยนะครับสำหรับคู่สเปอร์กับอาร์เซนอลนะครับเรื่องที่ line up นะสเปอร์ full team นะครับวิคาริโอผู้รักษาประตูคนนี้ก็อาจจะมีจุดด้อยในเรื่องของลูกกลางอากาศนิดนึงนะครับอ่อนลูกกลางอากาศนะครับแต่อื่นๆก็ยังพอที่จะเป็นผู้รักษาประตูให้กับทางสเปอร์ได้นะครับในส่วนหลังสี่นะครับอูโดกี้แบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นปอโรโรเมโรยืนคู่กับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะครับหลังแผงครบชุดอยู่นะครับสำหรับทางสเปอร์แต่ก็ถือว่าเป็นแผงหลักที่ยังเสียประตูกันบ่อยเหมือนกันนะครับแต่ที่น่าสนใจนะครับจัดแผงรุกมาก็คือเจมส์แมดดิสันนะครับกับเบนตันกูขวาใช้ปาปซานะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการ overlap ของปีกแล้วก็แผงหน้ารุกนะ ทางแบ็กก็น่าจะมาเติมเป็นบางครั้งนะครับก็ถือว่าอาจจะอยู่ในสัดส่วนที่safe safe กันพอสมควรนะครับคนที่ลากบอลไปกับตัวได้ดีก็คงจะมีเจมส์แมดดิสันนะครับที่วางบอลแม่นหรือว่าทำเกมในส่วนของแดนกลางเพื่อที่จะบิ้วเกมขึ้นหน้านะครับให้กับพวกซอนเฮงมินโดมินิกโซลันกี้นะครับแล้วก็เดยานคูรูเชฟสกี้อ่ะก็ถือว่าขยับไปตำแหน่งที่ทางซอนเฮงมินน่ะถนัดนะครับก็คิดว่าน่าจะมีรูปแบบและมิติเกมที่น่ากลัวนะครับสำหรับทาง สเปอร์วันนี้เพราะว่ามันเป็นชุดที่ หวักได้นะแล้วก็ซอนฮึงมินที่ถ้าจะ top form ต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะถ้าจับมาอยู่หน้าเป้าเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาไม่ถนัดนะครับอ่ะก็น่าสนใจนะครับที่ขยับซอนมาแล้วก็ใช้โดมินิกโซลันกี้ประคองและสร้างมิติแนวรุกในส่วนตำแหน่งนี้ไปนะครับริชาร์ลิสันไม่สามารถลงสนามได้กับยานยาเอฟบิซูมานะครับก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับที่ไม่ได้ลงเกมใหญ่นัดนี้นะครับแต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือ line up ของอาร์เซนอลนะครับดาวิดรายาผู้รักษาประตูนะครับหลังสี่แน่นอยู่แล้วนะครับเป็นไวท์แบ็คขวาแบ็คซ้ายทิมเบอร์นะครับกาเบรียลยืนคู่กับทางซาลิบ้านะครับและกลางวันนี้นะครับใช้จอจินโยยืนคู่เป็น holding midfield กับทางโทมัสปาเตนะครับคนที่จะลำเลียงบอลขึ้นหน้าก็คงจะมีแค่โทมัสปาเตนะครับส่วนจอจินโยก็เป็นกลางเทคนิคที่จะคอยถ่ายบอลออกซ้ายขวาแล้วก็บิวเกมขึ้นหน้านะครับก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้คิเรนะถึงแม้ว่าจะขาดมาตินโอเดกาดไปแค่คิดว่าการมีโอเดกาดมันดีกว่าแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าจอร์จินโญ่เนี่ยเป็นกลางเทคนิคนะครับมันไม่ใช่แบบมันก็ออกสไตล์เดเคนไรท์นะฮะ แต่เรื่องการเลี้ยงบอลบิวเกมขึ้นหน้าผมว่าน่าจะทำให้พวกบุคโยซาก้าอาจจะต้องมาล้วงบอลกันนิดหนึ่งนะครับการทำเกมรุกอาร์เซนอลวันนี้แน่นอนก็คงว่าจะบอกว่า drop ลงไปนะฮะอ่ะหน้าสี่ก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับบุคโยซาก้าปีกขวาซ้ายกราเบียลมาติเนเล่คายฮาวเวสเป็นหน้าต่ำนะครับแล้วก็หน้าเป้าใช้เลอันโดทรอสซานะครับอ่ะก็ถือว่าฟอร์มดีนะสำหรับปีนี้ทรอสซานะครับอ่ะคายฮาวเวสก็เริ่มจะมีประตูมาให้เห็นบ้างนะครับก็ยังพอที่จะมีตัวจบสกอร์ให้กับแผงแนวรุกแดนกลางกันอยู่สำหรับทีมปืนใหญ่อาร์เซนอล นะครับถ้าให้ขุมกำลังวันนี้นะครับแน่นอนการที่ไม่มีโอเดการ์ดกัปตันทีมนะครับการมีความ flow กันก็อาจจะหายไปนะครับเพราะว่าจอร์จินโญ่มันไม่ค่อยได้ลงสนามบ่อยนะครับ และที่สำคัญบอลยุคนี้ถ้ากลางไม่ดีเนี่ยเละเลยนะครับก็เลยคิดว่ากลางวันนี้น่าจะ drop ลงไปโดยขุมกำลังที่สเปอร์มา full team นะครับถ้าให้คะแนนสเปอร์ห้าสิบห้านะครับแล้วก็อาร์เซนอล ด้อยลงมานิดนึงก็คือสี่สิบห้านะครับแต่ถ้าเชื่อในระบบเกมนะครับของมิเกลอาร์เตต้าก็ ก็คงจะพอบอกว่าไว้ใจอาร์เซนอลได้อยู่นะครับอ่ะก็ต้องไปลุ้นกันใน เก้าสิบ นาทีนะครับช่วงชิงเกมกันตรงกลางแล้วก็ต่อสู้กันในเกมฝั่งซ้ายขวานะครับสำหรับสองคู่นี้จุดเด่นคล้ายๆกันนะครับผลงานนะครับทางอาร์เซนอลนะครับเก็บชัยมาสองนัดเสมอหนึ่งนัดตอนนี้มีเจ็ดคะแนนนะครับชนะวูฟชนะทางแอสตันวิลล่าแล้วก็เสมอกับไบรตันในนัดล่าสุดนะครับที่เดแคลนไรซ์โดนใบแดงนะฮะแล้วก็ของทางสเปอร์นะครับเสมอเลสเตอร์นะครับเสมอชนะเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะนิวคาสเซิลขอไว้นะครับแพ้นิวคาสเซิลสองประตูต่อหนึ่งตอนนี้ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสี่คะแนนนะครับอ่า ที่ชนะเอเวอร์ตันมาผมว่าไม่แปลกนะเพราะว่าอาร์เซนอลเอเวอร์ตันปีนี้รั่วมากเลยนะครับเมื่อวานแข่งกับวิลล่านำเขาไปแท้ๆ สองศูนย์ กลับมา loop เดิมแพ้วิลล่าสอง สามสอง นะครับเอเวอร์ตันปีนี้ผมว่าไม่ไหวจริงๆนะถ้าไม่รู้จักปรับเปลี่ยนกันสักหน่อยนะฮะอ่าโอเคนะครับถ้าดูจากผลงาน สามสี่ นัดล่าสุดก็ต้องบอกอาร์เซนอลเหนือกว่านะครับแต่อาร์เซนอลที่เหนือกว่าเก็บชัยมาได้บ่อยก็เป็นเพราะว่า ยังอยู่ในขุมกำลัง full team นัดนี้เป็นนัดที่น่าสนใจมากๆนะครับคือมันไม่ full team ก็ต้องตกเป็นรองกันตามเนื้อผ้าไปนะฮะอันดับตอนนี้นะครับอาร์เซนอลมีเจ็ดคะแนนนะครับแข่งสามนัดนะ ส่วนทางสเปอร์สี่คะแนนนะครับถ้าสเปอร์ชนะนัดนี้ก็จะมีคะแนนเทียบเท่าอาร์เซนอลเชลซีและก็ทางนิวคาสเซิลไปนะครับแรงจูงใจวันนี้ก็ทั้งสองทีมก็คือเก็บสามแต้มหรือว่าหนึ่งแต้มเพื่อที่จะอ่าขยับอันดับให้ดีขึ้นต่อไปนะครับก็ไม่มีอะไรมากสำหรับในข้อมูลตรงนี้นะครับแต่ทีนี้น่าสนใจมากนะสเปอร์กับอาร์เซนอลถือว่าเป็นทีมที่กินกันไม่ค่อยลงนะครับการชนะนี้เทียบเท่ากันเลยนะแต่ว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าไปสามนัดนะครับชนะไปสิบสี่สเปอร์สิบเอ็ดแล้วก็เสมอแปดนะครับสามนัดที่เจอกันนะครับอาร์เซนอลชนะไปสองนัดนะครับเสมอสองเออเสมอหนึ่งนะครับอ่ะในเกมตั้งแต่ช่วงปีสองพัน ยี่สิบสอง ขึ้นไปนะครับทางสเปอร์ยังไม่ชนะได้เลยกับอาร์เซนอลนะครับก็คือดีสุดคือเสมอแต่ก่อนหน้านั้นน่ะสเปอร์ก็ยังมีแบบแอบเก็บชัยกันบ้างนะครับอ่ะแต่ถ้าเอาสถิติโดยรวมก็ต้องบอกเลยว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้เกมน่าจะออกเป็นสองหน้านะครับการเสมอแปดอ่ะสามหน้านะครับเสมอถือว่าเยอะอยู่เกมออกเป็นสามหน้านะครับด้วยขุมกำลังสเปอร์ที่ full team กว่ามีสิทธิ์ชนะในถิ่นเหมือนกันนะครับด้วยระบบอาร์เซนอลที่ยังดีอยู่สามารถใช้นักเตะคนไหนก็ได้นะครับถึงแม้ว่าเกมแดนกลางจะ drop ลงแต่ระบบยังดีอยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะชนะทางสเปอร์ได้แบบเฉือนๆนะครับก็ลุ้นอาร์เซนอลชนะได้เหมือนกันการเสมอก็คือวันนี้ขุมกำลัง drop มาอยู่ในสถานะที่เกือบจะเท่ากันก็ลุ้นหน้าเสมอได้เหมือนกันคู่นี้หนักใจทั้งสองสามทั้งสามหน้าเลยนะครับว่าจะกดแบบไหนนะฮะมาดูราคาวันนี้นะครับอาร์เซนอลต่อในราคาปอปอนะฮะส่วนใหญ่ที่เจอกับทางสเปอร์เนี่ยมักจะเห็นครึ่งลูกกับครึ่งควบลูกนะครับวันนี้ลดมาเป็นปอปอนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการเก็บชัยของ อาร์เซนอลนะครับแต่ถ้าดูสถิติดีๆนะสถิติดีๆก็คือบ้านใครบ้านมันนะ ใครเล่นเป็นเจ้าถิ่นก็ส่วนใหญ่จะเป็นการเก็บชัยนะครับแต่ถ้าใครเป็นทีมเยือนนี่ก็ตกเป็นรองไปแล้วก็เป็นการปราชัยไปนะครับสถิติถ้าสรุปเป็นนิยามง่ายๆของทั้งสองทีมเวลาเจอกันนะครับ คือบ้านใครบ้านมันวันนี้สเปอร์เป็นเจ้าบ้านก็มีลุ้นกับสถิตินี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยมากๆคือยิงกันเป็นกระบุงนะครับทั้งสูงแรกและสูงนำเกมมาในสัดส่วน เก้าสิบถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เก้าสิบ ไปอยู่ที่ฝั่งสูงถ้าใครชอบสถิตินี้สูงแรกสูงเต็มเกมจัดไปได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าดูจากขุมกำลังก็มีลุ้นสกอร์ได้อยู่นะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นราคาที่ต้องวัดใจนะครับสำหรับราคาปอปอที่อาร์เซนอลต่อมานะครับผมเชื่อว่ามีราคาเสมอเปิดมาด้วยล่ะเชื่อแบบนั้นด้วยนะครับเพราะว่าน่าจะลดแน่นอนนะครับด้วยขุมกำลังอาร์เซนอลนะครับผลงานสเปอร์ในบ้าน ก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับก็เป็นการแพ้นิดเดียวนะครับแต่ก็ชนะบ่อยมากนะครับก็ถือไว้ใจได้อยู่สำหรับเกมในบ้านนะครับ ทางอาร์เซนอลเกมเยือนนะครับก็แข็งแกร่งตามสภาพทีมนะครับแพ้น้อยอยู่เหมือนกัน นะก็เป็นทีมแข็งเจอกันนะนะก็สถิติก็ไม่ได้ห่างชั้นอะไรกันมากนะครับนัดต่อไปสเปอร์เจอโคเวนทรีในศึกคาราบาวครับส่วนอาร์เซนอลเจอกับทางอาตาลันตาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ อ่าก็ต้องบอกเลยว่า วันนี้ ชั่งน้ำหนักได้แบบว่า เบี่ยงไปเบี่ยงมาเหมือนกันนะครับพ่อขอสรุปในท้ายคลิปเลยก็แล้วกันนะครับ ความได้เปรียบเสียเปรียบวันนี้ในเรื่องของขุมกำลังผมว่าชนกันได้นะครับเนื่องจากอาร์เซนอล drop ทีมลงมานะ มีลุ้นเสมอกันได้นะครับแต่สิ่งที่สเปอร์ได้เปรียบนะครับก็คือกำลังใจและโอกาสที่พวกเขาเห็นอยู่ก็คือเฮ้ยมันไม่มีโอเดการ์ดว่ะเราต้องทำให้ได้ว่ะวันนี้เราเล่นเป็นเจ้าถิ่นด้วยและในขุมกำลัง full team กว่าโอเดการ์ดนะครับ ก็คิดว่าสเปอร์น่าจะชนะอาร์เซนอลได้นะครับถ้าผมทายสกอร์ก็สองประตูต่อศูนย์นะ คิดว่าประมาณนี้นะ สองประตูต่อศูนย์นะครับถึงแม้ว่าสเปอร์เนี่ยอาจจะเป็นทีมที่เสียประตูกันเหมือนกันนะพอกองหลังรั่วๆเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะไม่ประมาทอาร์เซนอลนะครับก็คงจะตั้งรับกันแบบ safe safe play safe แล้วก็ใช้กองหน้าที่ห้อยอยู่เป็นประโยชน์นะครับก็คงจะใช้เกมสวนกลับเกมซ้ายขวาเล่นงานอาร์เซนอลนะครับและในส่วนของการบิวเกมอาร์เซนอลก็อาจจะมีน้อยนะครับผมก็เลยคิดว่าสเปอร์น่าจะไม่ ไม่ไม่เสียประตูนะครับสกอร์ผมก็เลยคิดว่าสเปอร์ชนะ สองศูนย์ นะวันนี้ข้อมูลทุกๆอย่างแล้วนะครับถ้าอาร์เซนอล full team ผมปักใจไปที่อาร์เซนอลเทไปแน่นอนนะครับแต่วันนี้ปัญหามันรุมเร้าจริงๆหนักหน่วงจริงๆนะครับถ้าเป็นพวกทิมเบอร์เบนไวท์ป่วยเนี่ยผมจะไม่ว่าอะไรเลยนะครับนี่คาไฟโอลี่ก็ป่วยด้วยนะครับในเกมอิตาลี แดนกลางมันเป็นจุดสำคัญในบอลยุคนี้จริงๆนะครับผมก็เลยคิดว่าอาร์เซนอลเป็นรองไปเลยวันนี้ก็คงจัดที่ เจ้าถิ่นไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแล้วก็ในเรื่องของสกอร์เล่นไปตามสถิติเลยนะครับสูงแรกสูงเต็มเกมนะครับ อ่ะก็ไปดูในในแนวทางคู่อื่นกันบ้างนะครับบอลอาจจะน้อยนิดนึง มีวูฟกับนิวคาสเซิลนะครับนูวูฟเนี่ยเกมเยือนเก่งแต่เกมในบ้านเหลวนะฮะแปลกเหมือนกันแต่ราคาวันนี้ทางนิวคาสเซิลเปิดมาแค่ปอปอน่าคิดเหมือนกัน ถ้าผมชอบระบบนะก็ชอบนิวคาสเซิลนะครับแต่ถ้าเปิดถ้าวูฟมาในรูปเกมแบบเปิดหน้าใส่ นิวคาสเซิลก็อาจจะต้านยากนะครับคู่นี้ลุ้นได้ทั้งสองทีมถ้าผมแนะนำแนะนำว่าราคานี้เล่นไปที่วูฟแฮมตันวันเดอร์เรสนะครับ ในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ผมน่าจะเล่นสูงที่ไมค์กับเบรเมนนะคู่นี้นะครับ ส่วนกันโชเซเรียอาอิตาลี นาโปลีมีลูกากูอ่ะสักเม็ดก็น่าจะลุ้นได้กับกายารีนะครับที่ผลงานแค่อยู่อันดับสิบเจ็ดนะครับมอนซ่ากับอินเตอร์คู่นี้ผมชอบอินเตอร์นะครับโรม่าเจนัวนี้ไว้ก่อนนะราคาดูไม่น่าจิ้มเท่าไหร่อาตาลันตามีเกมกลางสัปดาห์กับฟิออนะครับกับพวกเขาก็น่าจะ อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้มีเกมต่อไปให้ต้องวิเคราะห์นะครับก็เลยขอไม่เล่นกันแล้วกันนะครับ แอตมาดริดกับบาเลนเซียคู่นี้กินกันไม่ค่อยลงนะครับแต่ว่าสถิติบาเลนเซียไม่ค่อยดีในในยุคหลังๆนะครับตั้งแต่หลังยุคดาวิดบิยาดาบิดซินบาไปนะบาเลนเซียก็ไม่เอาเอาอะไรเลยนะครับก็จัดที่แอตมาดริดลุ้นเม็ดสองได้นะครับ กิโลนากับบาร์เซโลนากิโลนายังคงแข็งฟอร์มแกร่งอยู่นะบาบาซ่าก็ฟอร์มยังไม่อยู่ในจุดสูงสุดนะครับแต่การที่มี ออโมแล้วก็ลามินยามาลก็ต้องบอกเลยว่า line up น่าจะดูเหนือกว่าคิโรนานะครับ อ่ะขอแค่เฉือนชนะนะเบนบาร์เซโลนานะครับอ่ะฝรั่งเศสลองผมชอบลองคู่นี้ผมชอบลองแต่โอลิมปิกมักเซยยังมีทีเด็ดอ่ะไว้เป็น บันเทิงก็แล้วกันนะครับตัวอื่น ตัวอื่นลีกนอกอ่ะผมจะถนัดนิดนึงนะครับน่าจะลองใส่ที่บราก้าเจ้าถิ่นนะครับขอเม็ดเดียวนะครับส่วนบุนเดสลีกาเยอรมันสองแน่นอนเล่นสูงไปนะครับสำหรับคู่ฮัมบูร์กแล้วก็จอห์นเกเรนเบิร์กนะครับส่วนคู่อื่นฟอร์ทูน่าดุนเซลดอฟนัดก่อนนี้ออกต่ำนะก็ไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะครับอ่ะตัวสูงน่าจะแนะนำกรอยเทอร์เฟิร์สกับฮัมบุกนะครับเต็มเกมนะตัวอื่นก็พอแล้วนะฮะสำหรับแนวทางคร่าวๆวันนี้ นะครับวิเคราะห์ได้แบบไม่หมดจดเท่าไหร่นะครับอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Follow เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับช่องดูบอลนอนกินช่องนี้นะครับ support ด้วยทางนี้เรียบร้อยแล้วยังไงก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับยังไงพรุ่งนี้มีคู่ที่น่าสนใจก็คงจะได้เจอกันใหม่สำหรับในคอนเทนต์คุยก่อนเกมแบบนี้ในทุกๆวันนะครับลากันไปก่อนนะครับฝากเชียร์เจ้าถิ่นไก่เดือยทองซอนฮึงมินอาโซลันกี้ด้วยนะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ